สวัสดีครับ ไปหาแนวกินเช้ากันครับ อยู่ตลาดนะครับ มาตลาด ตรงนี้มันเป็นทางเข้าตลาดสระทองนะครับเนาะ ช่วงเช้าจะมีร้านขายกับข้าวอยู่
ไม้จักบาทครับ
ไม่ละหาครับ
เอาสี่ไม้นะครับ ข้าวมันไก่กล่องหนึ่งครับ เอาไก่ทอดดีกว่า
มีแต่แนวเป็นตากินครับ ลองแวะมาเบิ่งนะครับเด้อ ช่วงเช้าตลาดสระทองครับ ขอบคุณครับ
กล่องจักบาทครับ
25ค่ะ
ไก่ไม้จักบาทครับ
10 บาทค่ะ
เอาไก่สองไม้